วิถีพรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาเก็บน้ำผึ้งกัน ไปเลยค่ะ ก่อนอื่นก็หาเชื้อเพลิงมาจุดควันก่อนเลยค่ะ เราจะใช้เป็นควันจากเปลือกมะพร้าวแห้งค่ะ ควันที่เราสุมนี้นะคะ จะเอาไปใช้รมที่รังผึ้งและรมที่ตัวเองนะคะ เพื่อกันผึ้งบินเข้ามาต่อยค่ะ ได้ควันแบบนี้แล้วก็ไปเตรียมตัวเลยค่ะ แต่งตัวให้มิดชิดนะคะ วันนี้เป็นวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้านะคะ เราจึงทดลองเก็บน้ำผึ้งในเวลานี้ดูค่ะ ว่าน้ำผึ้งตอนนี้รสชาติและปริมาณจะเป็นยังไงค่ะ หลังจากที่เราใช้ควันรมแล้วนะคะ ก็ทำการตัดรังผึ้งค่ะ ค่อยๆตัดนะคะ โดยเริ่มจากรังที่ยื่นออกมานะคะ ตัดเก็บใส่กะละมังหรือถังได้เลยค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆยกคอนที่มีรังผึ้งออกมาดูนะคะ ผึ้งที่เราเลี้ยงเป็นผึ้งโพรงธรรมชาติค่ะ จะมีความดุอยู่นิดหน่อยนะคะ ต้องระวังให้ดีค่ะ ค่อยๆตัดเอาส่วนที่เป็นน้ำผึ้งออกมานะคะ โดยใช้มีดที่คมและสะอาดค่ะ คอยรมควันอยู่เสมอนะคะ เพื่อให้ผึ้งถอยห่างออกจากเรา อย่างที่บอกนะคะ ตัดเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำผึ้งค่ะ เหลือตัวอ่อนของเขาไว้นะคะ ให้เขาเจริญเติบโตต่อไป บางคอนไม่มีตัวอ่อนเลย เราก็เอามาได้ทั้งรังเลยค่ะ รังนี้ก็ได้ประมาณครึ่งถังเลยนะคะ แต่ปริมาณน้ำผึ้งยังน้อยอยู่ สังเกตได้จากฝาที่ปิดนะคะ ถ้าฝาปิดแล้วแสดงว่าน้ำผึ้งเต็มค่ะ ส่วนรังที่เป็นตัวอ่อน ถ้าหลุดออกมาเราก็จะทำการคืนใส่รังนะคะ โดยการใช้หนังยางรัดเข้าคอนเหมือนเดิมค่ะ แล้วกลับไปใส่ในรังนะคะ แบบนี้ค่ะ จัดเรียงรังให้กำลังดีนะคะ อย่าลืมเก็บน้ำผึ้งไว้ให้ผึ้งทานด้วยนะคะ เราจะเหลือน้ำผึ้งไว้ให้ผึ้งสองคอนนะคะ เพื่อให้ผึ้งได้มีอาหารทานค่ะ ผึ้งของเราจะได้ไม่อดอยากนะคะ แข็งแรง สมบูรณ์ สมกับเป็นผึ้งของพรผู้สร้างค่ะ ได้รังผึ้งมากันแล้ว ก็มาคั้นน้ำผึ้งกันเลยดีกว่าค่ะ ใช้มีดค่อยๆหั่นรังผึ้งออกเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ ไล่ตัวออกให้หมดนะคะ เอาแต่น้ำผึ้งไม่เอาตัวอ่อนเลยค่ะ จริงๆแล้วถ้ารังไหนมีน้ำผึ้งเต็ม รังนั้นจะต้องถูกปิดมิดชิดแบบนี้หมดทั้งรังค่ะ ระวังอย่าให้ตัวเข้าไปนะคะ เพราะบางครั้งผึ้งเขาจะพยายามมาเก็บน้ำหวานคืนไปค่ะ เนื่องจากที่บ้านเราไร้สารเคมีนะคะ น้ำหวานที่ผึ้งไปเก็บมาจึงมาจากพืชพันธุ์ไร้สารจากบ้านเราค่ะ ที่บ้านพรผู้สร้างมีดอกไม้อยู่เยอะเลยค่ะ ทั้งเพื่อประดับบ้าน ประดับแปลง และเพื่อให้เป็นอาหารของน้องผึ้งนี่แหละค่ะ เราเน้นการอยู่แบบพึ่งพาอาศัยกัน ทั้งคนและสัตว์นะคะ อย่างเช่นน้ำผึ้งวันนี้ไงคะ เราเก็บมาแล้ว เราก็ต้องเหลือไว้ให้เขาทานด้วย ไม่เอาเปรียบกันมากจนเกินไปค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็ห่อผ้าขาวบางนะคะ ที่บ้านพรผู้สร้างเราประยุกต์ใช้ เอาเครื่องบีบกะทิเก่ามาใช้บีบน้ำผึ้งค่ะ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มกันเลยค่ะ ค่อยๆหมุนนะคะ เครื่องจะค่อยๆบีบลงไปค่ะ การกดทับแบบนี้ทำให้น้ำผึ้งไหลออกมาจากรังนะคะ ทำการหมุนไปจนสุดเลยค่ะ จากนั้นก็พักไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้น้ำผึ้งหยุดไหลเองค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการกรอกใส่ขวดค่ะ จากผลการทดลองสรุปว่าต้นฤดูแบบนี้น้ำผึ้งยังน้อยนะคะ ยังไม่ควรเก็บน้ำผึ้งในเวลานี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับน้ำผึ้งของบ้านพรผู้สร้าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ